วันนี้เรายังมี special guest ด้วย
จริงเหรอ
จริงครับผม
จัดไป
วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลย
ใครครับผม
คือถ้าไม่งานใหญ่จริงนี่เขาไม่มานะฮะคนนี้
ใช่ครับ
ท่านในห้างของเราครับผมในห้าง นุวัฒน์ครับผมนะเป็นมือกลองดั้งเดิมของ
รู้แล้ว
Venus เราขอเชิญนะฮะเป็นเกียรติของ Venus ด้วยครับ
จริงๆแล้วเราไล่
ขอเชิญในห้างเม้งด้วยขอเสียงตบมือหน่อยครับผมครับผม
ขอเสียงต้อนรับขอเสียงหน่อย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนนี้จะเป็นมือกลองนะ
ขอเชิญอบตครับอบต
สวัสดีครับทุกท่านครับผม
ครับผม
ชื่อเมงครับก็เป็น
ครับ
สมาชิก Venus นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเล่นเพลงต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับคุณโตด้วยนะครับคุณโตที่ มือกลองเมื่อสักครู่นะครับโอ้โหเล่นสุดยอดมากเลย
ดีดีดี
ดีจนกูไม่อยากจะเล่นแล้วล่ะ วันนี้หลายๆท่านอาจจะงงๆว่าเฮ้ยมึงคือใครผมก็เป็นมือกลองวงนี้แหละครับนะฮะหลายๆตอนนี้งงอยู่นะมึงคือใครทำไม ต้อนรับมึงยิ่งใหญ่จังเลยนะครับ วันนี้คุณเจมส์ไปไหนครับคุณเจมส์ครับคุณเจมส์ครับ
เดี๋ยว
ไหนโอกาสนี้เมื่อกี้เราตบมือให้กับคุณโตไปแล้ว เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเป็นอะไรข้อเข่าไม่ดีฮะ
เรามีแขกนักดนตรีรับเชิญหลายๆวงเลยครับเริ่มจากซ้ายมือใครครับคุณชัยครับ
ครับผม คุณกบฮะ
คุณกบจากบาร์แบนเนอร์ โจ๊กน้องโจ๊กจากวงเลยครับ จากสถาบันเลยครับ น้องโจ๊กจันเกษมครับ
โอ้ยิ่งใหญ่ทุกงานเลยคุณเนี่ย
มีเอ็กโคด้วย
ครับ แล้วเมื่อกี้คุณบอกเวิร์กพอยต์ผมมีบริษัทผมเหมือนกันอักษรเจริญพัฒน์อยู่เลยครับอจทครับด้านนี้ครับด้านนี้ครับ ผมเกณฑ์ทีมงานมานะครับ นอกจากนั้นมีนอกจากแม็กยีนครับน้องน้ำจากแม็กยีนออฟฟิศเก่านะครับมีโอ้โหมีสมาชิกเยอะมีน้องโอ๊คจากดีแท็กพี่ต๋องจากดีแท็กนะฮะมีคุณดอกคุณเลเล่
คุณจะว่าวันนี้คนเยอะนี่มาจากของคุณทั้งนั้นเลยใช่ไหม
มัน วันนี้ผมจะบอกว่าภูมิใจมากเพราะว่าผมมา Parking Toys บ่อยมาก
อ๋อครับผม ครับ
ผมมาไล่ดูตั้งแต่กิฟซี่คาเฟ่พี่เสือธนพลคาราบาวผมก็มา
ครับ ล่าสุดนี้พี่หลังร็อกเคสตรา
เอ้ยมึงไปไหนเนี่ย วันนี้ดีใจมากที่มีโอกาสได้ขึ้นมาบนเวทีนี้นะครับก็
น่ารัก ครับผม
ขอบคุณแฟนๆ Venus ทุกท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแฟนๆรุ่นที่สมัยที่รุ่นดึกดำบรรพ์นะคุณชัยจำชื่อได้ไหมฮะใครบ้างฮะ
อ๋อแฟนคลับของเราใช่ไหม
เนี่ยอยู่ด้านบนนะฮะต้องเอ่ยชื่อฮะ
น้องจ๊อบน้องจ๊อบ
น้องจ๊อบอยู่ไหนฮะ
นี่ ผมยาวๆหน้าสวยๆหมวยๆเท้าสวยๆยัง
คือแฟนคลับเราตอนนี้มีลูกมีผัวไปแล้วนะฮะพวกเรา ยังทำอะไรไม่เป็นเลยนะฮะ
นะฮะสวยขึ้นก็เยอะเลยนี่น้องเบียร์ของเรา
โอ้โหนี่
เมื่อก่อนยังใส่ชุดคอซอง
ใครจะเชื่อครับ
มัธยม
ภาพวันนี้มันมหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์จริง
นอกจากนั้นยังมีแขกรับเชิญพิเศษโปรดิวเซอร์ของเราครับ
ครับผม
พี่อะไรครับ
พี่ไก่พี่ชัยวัฒน์ของเรานะฮะ
อยู่ด้านบนนะครับพี่ไก่โปรดิวเซอร์ของเรานะครับเป็นวัยรุ่นใส่หมวก
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้เป็นแขกรับเชิญที่ผมเคืองมากเลย
เครื่องนะใคร
เขา พี่คนนี้เขาเป็นนักดนตรีห้องอัดนะครับอัดอัลบั้มแกรมมี่มาประมาณ 50% อัดตีกลองเนี่ยนะครับตีกลองให้
ครับ
Venus ด้วย
ครับผม
แล้ววันนี้แกมาดูผมเล่นด้วยนะฮะเป็นพระคุณมากพี่สูครับพี่สูครับ
พี่สูแค่สูแค่สู
พี่สูดำเพจครับเพจครับ
พี่สู
พี่ผมเล่นผิดไปพี่ก็ ขอบคุณทุกท่านครับผม
ครับผมเชิญในห้างประจำที่นะฮะเรียนเชิญ
เวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับ
เห็นชุดกลองแล้วเหนื่อยฮะ
ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะหยุดพูด
เมื่อกี้ผมพนันกับน้องๆไปแล้วว่าถ้านี่เป็นกองเชียร์นะฮะ เขาตั้งใจมาเชียร์ผมมากผมปลื้มใจมากเลยแต่ว่าผมบอกว่าถ้าเอาน้องถ้าพี่เล่นผิดเนี่ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเม็ดช็อตละขวดเม็ดละขวด
โอ้โห
ตอนนี้แม่งแช่งกูชิบหายเลยฮะ
มันยังเสียบขาใหม่ไม่ถูกเลยมันจะเล่นถูกไหมเดี๋ยว
ก็เป็นสาเหตุที่ Venus ทำอัลบั้ม2ไม่ได้สักทีนะ สาเหตุนี้แหละ โทษมันคนเดียวแล้วกัน
โอเคแย่กันเล่นนะครับแย่กันเล่น
เราเล่นครับเราเล่น
เราเล่นอ่ะ
แต่ละท่านก็มีงานการทำโอ้โห
ดีใจนะดีใจที่ได้มาเจอกันอีกที
มากมาย วันนี้มาอบอุ่นนะครับ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว บอกให้มาซ้อมไม่ซ้อม
ฉันรู้ รักนี้มันเสีย ให้ฉันเป็นเพียงคนหนึ่ง ในหลายคนที่ต้องมอง ไม่ควรจะคิดฝัน ช่วยกันจะได้ใจเธอนั้นมาครอง ตอนที่ใจเรียกร้องต้องการ ก็รู้ว่า ควรหยุดไว้ สายตาเธอที่ทำให้ซึ้งใจ ฉันก็รู้คนอื่นก็ได้ไป แต่เธอรู้อย่างนั้นฉันเองก็ยังเผลอไป ช่วยกันใจมันไม่ใช่ก้อนหินใจมันก็เลยหวั่นไหวยิ่งพบยิ่งได้เจอเธอยิ่งรักขึ้นทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานานต่อให้เอาเหตุผลมาห้ามมัน แต่อารมณ์ก็พาฉันมาจนไกล อย่าบอกว่าฉันคิดที่จะหาทางออก แต่มันยังสับสนเกินบอกว่าฉันควรทำแบบไหน สายตาเธอที่ทำให้ซึ้งใจ ฉันก็รู้คนอื่นก็ได้ไป แต่จะรู้อย่างนั้นฉันเองก็ยังเผลอไป ใจมันไม่ใช่ก้อนหินใจมันก็เลยหวั่นไหวยิ่งพบยิ่งได้เจอเธอยิ่งรักขึ้นทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานาน ต่อให้เอาเหตุผลมาห้ามมัน แต่อารมณ์ก็พาฉันมาจนไกล สุดยอดครับบรรยากาศ12 ปี กลับมาอีกครั้งหนึ่ง พี่ๆน้องๆแฟนๆครับผมใจมัน ยิ่งรักขึ้นทุกวันใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานานยิ่งคอยเอาเหตุผลมาห้ามมันใจมันไม่ใช่ก้อนหินใจมันก็เลยหวั่นไหว ยิ่งได้พบยิ่งได้เจอเธอทุกวัน ใจมีแต่เธอเท่านั้นก็รักเธอมานานยิ่งคอยเอาเหตุผลมาห้ามมัน ใจฉันยิ่งรักเธอ รักเธอ ใจฉันยังรักเธอ และรักเธอ
ขอบคุณครับเพลงนี้นะฮะชื่อเพลงว่าไม่ใช่ก้อนหินนะครับผมนะฮะเพลงนี้มีที่มาเหมือนกันนะครับผมนะเพลงนี้
ใครเขียนขึ้นมา
เป็น
แนะนำเพลงขึ้นมา
มีขอเพลงด้วย เดี๋ยว
ขอเราชื่อวง Venus ครับ
เฮ้ยโดนบ่อยพวกเนี้ย
มี อะไร
คนละเจมส์นะอันนี้
มีขอไม่อาจเปลี่ยนใจขึ้นมานะฮะ จากคุณเจมส์เรืองศักดิ์
เอาสิ
ลองได้ป่ะ
มุกหรือเปล่า
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ
คุณเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวเสียตังค์เพิ่มนะ
โอเค
โอเคครับผมนะเอาบอกต่อบอกเล่าต่อเพลงเมื่อกี้ไม่ใช่ก้อนหินนะครับเรามีความยินดีมากเพลงนี้คนแต่งจริงๆคือพี่ออฟบิ๊กแอสนะเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้นะต้องขอขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยนะครับผม
ต้องขออภัย ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
นะฮะก็
มีหน้ามีกลิ่นของความร็อกของ Big Ass
มีความร้องมีความเป็นบิ๊กแอสนะฮะนึกถึงโอ้โหนักร้องนำบิ๊กแอส